ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันพุธที่ห้าเดือน November กันแล้วนะครับเพื่อนก็บิทคอยน์ในแท่ง day นะครับเพื่อนหลุดลงหลุดหลุดหนึ่งแสนแล้วเรียบร้อยนะครับในเมื่อคืนนี้นะครับเพื่อนก็ตรงนี้นะลงไปที่ เก้าหมื่นแปดพันแปดร้อย นะครับแต่ว่าตอนเช้ามืดเนี่ยก็เด้งคืนกลับมาที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เอ้ย หนึ่งแสนหนึ่งพัน นะครับเพื่อนก็เรียกว่ายังกับเว็บพนันนะรูดลงไป เก้าแปดแปด เก้าแปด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 จุดแปด เอาเข้าไป อ่ะก็แท่งนี้นะครับก็เป็นไปอย่างที่คิดนะครับเพื่อนก็รูดลงมานะครับอ่าอันนี้เดาๆแบบมโนเบื้องต้นก่อนนะครับเพื่อนว่า ลงมาสี่แท่งเด้งคืนไปสามตรงนี้มีโอกาสเด้งลงมาเด้งลงนะอีก สองสาม แท่งปักๆนะครับอ่าก็ตรงนี้เดี๋ยวปิดแท่งอาจจะมีตามมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนก็ยังผมถ้าเป็นผมนะผมยังไม่ไม่กล้ารับนะในตรงนี้นะครับเพื่อนก็มีโอกาสที่มันจะรูดลงต่อเนื่องได้อยู่นะครับประมาณนี้เลยเนาะก็ลองไปลุ้นๆกันดูนะครับตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะลงจบเมื่อไหร่นะครับอันนี้เป็น ชุดแนวมโนนะซึ่งมันไม่ได้เป็นจริงตามที่วาดนะครับเพื่อนตอนแรกนะวางไว้คร่าวๆนะว่าน่าจะลงประมาณนี้นะครับแต่ว่าชุดนี้นะผมคิดว่านะพอถ้ามันออกทรงประมาณนี้เนี่ยน่าจะลงต่ออีกสักวันสองวันนะแล้วค่อยเด้งนะครับเพื่อนซึ่งแนวเด้งขึ้นไปนะครับเพื่อนก็ออกแนวว่าน่าจะไป test trend line ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมขออัปเดตเทรนตัวใหม่นะครับตรงนี้นะก็จะเป็นเส้นเขียว เขียวนี้นะครับชุดโครงสร้างนี้นะครับเพื่อนผมขอลบทิ้งนะครับตรงที่ว่าตอนที่มันลูดหลุดลงมาตั้งแต่ตอนต้นเดือนตุลานะครับ อันนี้คือถือว่าเทรนเส้นเส้นนี้นะครับ น่าจะจบไปแล้วนะครับแล้วมัน confirm ด้วยการลงมาแล้วด้วยนะครับเพื่อนซึ่งตรงนี้นะครับมองในชุดย่อยนะครับถ้ามองเป็นชุด เอ บี ซี นะครับตัวนี้คือลง A เด้ง B ลง C ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาเลือกทางแถวโซนล่างตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ผมว่าน่าจะมี combo ลงอีกชุดหนึ่งอีกชุดสองชุดนะครับตามมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ ยังไม่ต้องรีบรับของก็ได้นะครับคิดว่านะครับน่าจะเป็นชุดหน้าตาคล้ายๆนะใกล้เคียงชุดนี้แต่ขนาดเนี่ยมันน่าจะขยายนะเออออกแนวประมาณนั้นเลยนะครับเพื่อนตรงนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตรงนี้ผมมองว่าตรงนี้ลงเป็นหนึ่ง สอง นะครับตรงนี้เนี่ยหนึ่ง สอง สามมานี่แล้วเดี๋ยวเด้งสี่ลงห้าอย่างนี้นะครับอันนี้นะเดาเป็นการส่วนตัวไว้อย่างนี้ก่อนนะครับว่าน่าจะมีโอกาสนะครับหลุด Channel ตัวนี้ลงมานะครับตอนนี้ Bitcoin นะครับวิ่งในกรอบ Channel เป็น Channel นี้อยู่นะครับก็น่าจะลงมา test Trend line ตัวนี้นะครับ แล้วมีเด้งสูงๆนะครับเพื่อนตรงนี้ก็จะอยู่แนว เก้าหมื่นหกพัน เก้าหมื่นห้าพัน โดยประมาณนะครับ ตรงนี้ยังลงมาผมว่ายังลงไม่สุดนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับว่าลงมาเป็น combo ต่อเนื่องได้ขนาดไหนนะครับ ตรงนี้นะก็รอลุ้นว่ามันจะหลุดนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะแท่ง day วันนี้นะครับ ไม่วิเคราะห์อะไรเยอะนะก็ลงไปตามแนวนะครับ เป้าหมายนะครับก็เป็นเป้า ร้อย พอนะครับ ตรงนี้นะก็ที่เป็นเทรนลงนะครับ เป็นขั้นต้นนะครับเพื่อนก็ตีถ้าตีจากชุด ยู เอส ดี ซี ตัวนี้นะครับ เป้า ร้อย จะอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย กันเลยนะครับ ก็ถือว่าลึกนะเพื่อนเรียกว่าเป็น เก้าหมื่น ต้นๆ ไม่รู้เป็นลงไปถึงหรือเปล่านะครับ แต่จะมีจุดสังเกตอยู่อันนึงนะครับ บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้วิ่งอย่างที่เราเราแบบประมาณการกันเนาะมันก็อาจจะวิ่งมาจบที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก ก็ได้นะครับ เพื่อนอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ซึ่งเป็นแนวใกล้เคียงนะครับ ผมว่ารอบนี้นะ น่าจะลงมา test supertrend ก่อนนะครับ supertrend week ตัวนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน นะครับเพื่อนก็เป็นแนว supertrend ยาวมาตั้งตั้งตั้งนานแล้วเนาะตัวนี้เป็นแนวรับต่อเนื่องมาตั้งแต่สิงหานะครับ ไม่เคยหลุดไม่เคยมีอะไรมา test มันนะครับ ตรงนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะลงมา test แบบหย่อนๆก่อนนะครับ ก็คล้ายๆโซนนี้ไหมนะครับ แล้วเดี๋ยวมีเด้งก่อนนะ ตรงนี้เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะเด้งออกขึ้นไปอย่างนี้ไหม แล้วก็ลูดลงอย่างนี้นะครับ ก็ออกได้หลายแนวเลยนะครับ เพื่อนๆตรงนี้มองเป็นชุด เอ บี ซี อยู่นะครับ แล้วถ้าเป็น เอ บี ซี กลับคืนไปอย่างนี้ แล้วลูดลงอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นจังหวะให้เล่นต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวรอชุดฟอร์มตัวอะไรอย่างนี้กันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เตรียมตัว take profit ขา short ลงมานะครับ จาก หนึ่งหนึ่งหก นะครับ เพื่อนๆตรงนี้นะ ก็รูดลงมาตรงนี้นะครับ เป้าร้อยเก้าหมื่น เก้าหมื่นต้นๆ โดยประมาณนะครับ ก็ตรงนี้เพิ่งแย่ลงมา เก้าหมื่นแปดพัน นะครับ ก็ เป็นผมผมก็ยังรอนะครับ รอให้มันรูดตัวลงมาต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆอ่ะก็ วางแผนว่าจะปิดหรือจะรับเป็น long เบาๆนะครับ แถว เก้าหมื่น นะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปแถวสักแสนหนึ่งนะ ผมจะขายนะครับ เพื่อกด short ใหม่นะครับ วางแผนคร่าวๆไว้ประมาณนี้เดี๋ยวก็จะมาวิเคราะห์ indicator ซ้ำอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ในตอนที่มันขึ้นไป ถ้า overbought ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นจังหวะกด short นะครับเพื่อนๆ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Bitcoin นะครับ ใน Time Frame Day ก็เป็นไปอย่างเป็นไปตามแผนนะอ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้ามัน break trend ด้านบนนะครับ อันนี้มองขึ้นนะอ่าแต่ถ้าไม่เบรกก็ไม่มองขึ้นนะ แต่ถ้าเอ่อเบรก แนวเส้นแดงตรงนี้มา ก็จะมองลงแบบเข้มๆนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเบรกตรงนี้ลงมาปิดนะครับ ปิดเป็นทับ trend line ตัวนี้ แสดงว่าหลุดชัดเจนนะครับ เด้งขึ้นมาเท่าไหร่ก็คือกด short นะครับ ส่วน supertrend ปิดอย่างนี้ก็คือชัดเจนว่าเป็นขาลง เด้งขึ้นไปเท่าไหร่ก็คือ short เหมือนกันนะครับ ก็จะมองเป็นทิศทางเดียวกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับเพื่อน โอเคก็เดี๋ยวมาย่อยดูในสี่โมงนะครับสี่โมงตอนนี้นะครับก็เริ่มฟอร์มตัวเป็น doji นะครับเพื่อนก็มีอาการแบบอยากจะเด้งขึ้นแล้วกันเนาะตรงนี้นะครับมันก็ตกเหวลงมาค่อนข้างแรงนะครับถ้ามองว่าตรงนี้นะครับมองเป็นชุดอ่าหนึ่ง สอง สาม หรือเป็นชุด A B C นะครับน่าจะคล้ายๆ A B C มากกว่าเนาะก็ชุดตรงนี้นะครับเพื่อนถ้า ถ้าเกิดมองในชุดย่อยของฟอร์มหัวตรงนี้เรามองตรงนี้เป็นชุด A ลงมา เด้ง B ลง C นะครับ มันก็จะมีโอกาสเด้งตรงนี้ขึ้นกลับมาอีกทีหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวขอปิด indicator ก่อนนะมันรกเกินครับอ่ะเราเรามามองตรงนี้ก็มองว่า ลงเป็นหนึ่งลงสองหรือเปล่าหรือ จะเป็น A ลง B นะครับถ้าเป็น scenario เป็นอ่า small x wave นะก็ตรงนี้ก็จะมองเป็น A B C เด้ง X ลง A B C อย่างนี้นะครับ อันนี้ลงลึกไปหน่อยนะ A B C X A B C อ่ะประมาณนี้นะ อันเนี้ยจะเข้าเข้าแกปที่ที่คิดไว้ว่าน่าจะลงมาแถว เก้าหมื่นหกพัน เก้าหมื่นสี่พัน อะไรแถวเนี้ยนะครับก็ลองลุ้นๆกันดูนะว่าเป็นออกเป็น X wave เบาๆอย่างนี้ไหมนะครับซึ่งถ้าเป็นตัวนี้ขึ้นที่ลงมาจบแล้วนะครับมันจะ sideway up ขึ้นไปนะตัวนี้ก็ รอลุ้นรับ short ตอนที่ Sto อาร์ เอส ไอ นะอยู่ในโซน overbought แล้วกันเนาะอ่าก็ค่อยกด short เพิ่มนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่ามันเด้งสูงขนาดไหนนะ ตรงนี้ถ้า short ลงมาจากหนึ่งร้อยสิบนะครับก็ ตรงตรงนี้ก็เป็นแนวเหมือนกึ่งๆว่า take profit แล้วกันเนาะถ้ามองในชุดย่อยตรงนี้นะครับเพื่อนๆตีเป็นเป้าหมายนะครับ A B C ตรงนี้นะตรงนี้คือเป้าร้อยแล้วก็ไปจอดที่หนึ่งร้อยยี่สิบเรียบร้อยนะเพื่อนตรงนี้นะก็ อืมผมว่ามีโอกาสเด้งขึ้นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับตรงนี้นะเป็นเป้ากึ่งๆว่ามหาชนนะครับ โอเคก็มองไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับก็จะมีเป้าถ้าเกิดใครถือแบบอึดๆเลยนะครับเพื่อนๆก็มีเป้า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับตรงนี้นะน่าสนใจหรือจะไปเป้า สองร้อย หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้เลยเนาะอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน อันนี้ลึกไปหน่อยนะครับเพื่อนๆก็คร่าวๆเบื้องต้นเนี่ยไว้แถวสัก เก้าหมื่นห้าพัน นะอ่าผมเดาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับโดยประมาณนะก็ เดาไว้แค่นี้ก่อนพอ <laughs> ดูมันจะลึกไปหน่อยนะอ่ะตรงนี้นะครับก็เป็นแนวเด้งแล้วกันนะครับในสี่ชั่วโมงนะก็อาจจะมีโอกาสเด้งให้ขึ้นไป short หรือเปล่าหรือมันอาจจะลงเป็น combo ต่อเนื่องนะครับเป็น combo chain ชุกชักชุกชักชุกชักลงมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะก็ไม่แน่ใจเลยนะอยู่ที่ว่าตอนอยู่ที่ว่าปิดแท่งสี่ชั่วโมงนะหลุดหลุดหนึ่งแสนเมื่อไหร่นะผมว่าจังหวะนั้นเนี่ยน่าน่ากลัวนะครับเพื่อนตอนนี้เนี่ยเหลือยี่สิบนาทีปิดแท่งนะครับเพื่อนก็ลุ้นๆกันดูนะครับเพื่อนว่ามันจะลงต่อไหมนะครับผมก็ยังมองลงอยู่เสมอนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็คิดว่า เป้าหมายนะอย่างน้อยๆ เก้าหมื่น ต้องมีให้เห็นนะครับ แต่ทีนี้อันนี้มันตีอยู่ใน ยู เอส ดี ซี นะเพื่อนก็มีโอกาสที่กราฟมันจะเคลื่อนเคลื่อนได้นะครับ อาจจะต้องไป recheck กับตัว ใน Bitstamp ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะ ก็ลองไปลุ้นๆกันดูได้นะครับ ตรงนี้นะมองเป็น เอ บี ซี ลงมานะครับ ประมาณนี้เลยอ่ะ ก็ถึงเป้าแล้วแหละนะอ่ะแปลง่ายๆว่าสี่ชั่วโมงนะครับ ถึงเป้า เก้าเก้าแปดเก้า ตรงนี้แล้วนะครับ ก็มีคนรับของนะครับ ใครเล่น short ลงมาเนี่ยจาก หนึ่งร้อยสิบ ตรงนี้นะครับ ตกเหวหลุดหลุดเทรนตัวนี้หรือจะสัก หนึ่งศูนย์เจ็ด ลงมาตรงนี้ ถ้าเล่นระยะสั้นนะ ตรงนี้ take profit ได้นะครับเพื่อนอ่ะประมาณนี้นะครับ มาดูในหนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนหนึ่งชั่วโมงก็เป็นแนวเด้งนะครับ เด้งสู้ขึ้นมานะครับ ก็ลองวาดคร่าวๆประมาณนี้นะ ถ้าหนึ่งชั่วโมงสู้หนักนะครับ เอาเป็นว่าตรงนี้ไม่ควรเบรกหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ ตรงนี้นะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วกันเนาะไม่ใช่หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามเจ็ด ตรงนี้ไม่ควรเบรกแล้ว ถ้ามันเบรกขึ้นมาเนี่ย ก็ผมว่า stop ทิ้งไปก่อนนะครับ เพื่อนๆ ตรงนี้นะ อาจจะต้องมาดูทรงใหม่นะครับ บางทีเนี่ยมันเอ๊ะ เอ บี ซี แล้ว มันน่าจะควรจะต้องลงต่อเนื่องนะ ถ้ามันยังอุตส่าห์สู้ขึ้นมาเนี่ย เอ pattern มันอาจจะไม่ใช่แบบที่คิดไว้นะครับ แต่ก็คิดไว้ว่าโอกาสยากนะที่มันจะเด้งขึ้นขนาดนั้นนะเพื่อนๆผมยังเดาว่าในชุดนี้เนี่ยน่าจะเด้งขึ้นไปเต็มแก่ก็หนึ่งศูนย์หกนะครับ โดยประมาณตรงนี้นะ ก็เดาไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ผมเองก็วาง stop loss ไว้แถวสักหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ โดยประมาณ เป็น take profit แล้วกันเนาะ ที พี ไว้ตรงนี้เลยนะ ถ้าเด้งสูงขึ้นมาเนาะ ทีนี้เรามาลองวิเคราะห์ในภาพย่อยนะ ถ้าเรามองเป็นคลื่น X เด้งขึ้นมา สมมุติมันจะเด้งขึ้นมาจริงๆนะครับเพื่อนมันมีโอกาสไปที่ตรงไหนได้บ้างนะ ก็ตีมาจากชุดตรงนี้เลยนะครับเพื่อน ลงไปสมมุติว่าตรงนี้ลงจบแล้วนะ เป็นเรื่องสมมุตินะครับ ไม่ใช่เรื่องจริงนะ เพราะว่ามันยังมันก็ยังไม่รู้นะว่ามันลงจบแล้วไหมนะครับ มีแนวหน้า short แล้วกันเนาะตรงนี้นะครับ ก็อยู่ที่หนึ่งศูนย์ห้าหกนะครับเพื่อนตรงนี้นะ แล้วก็หนึ่งศูนย์เจ็ด ศูนย์สามนะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด จะอยู่แถวแถวโซนนี้นะครับเพื่อนก็ตรงเนี้ยมันก็มีความก้ำกึ่งนะ เป็นโซนเล็กๆที่แบบเออน่าลุ้นนะครับว่าเด้งขึ้นมาให้ short เพิ่มหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้เลยเนาะอ่ะก็เดาๆไว้คร่าวๆนะครับ คิดว่าไม่น่าหนึ่งไม่น่าถึงหนึ่งศูนย์เจ็ดนะ เอาแค่ หกสิบเอ็ดจุดแปด อยู่ที่หนึ่งศูนย์หกห้าร้อย ตรงนี้แล้วกันเนาะ <coughs> ผมผมเดานะว่ามันน่าจะเด้งขึ้นมาได้แค่หนึ่งศูนย์ห้าหก ตรงนี้นะครับ เนี่ยเป็นแนวตรงนี้นะหนึ่งศูนย์ห้าหก กับหนึ่งศูนย์หกห้า อยู่ในโซน range ประมาณนี้นะครับ ก็รอดูจังหวะฟอร์มตัวนะ Stoch อาร์ เอส ไอ ขึ้นมา overbought นะ เดี๋ยวกด short ซ้ำอีกทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นกันบ้างนะครับ มาดูตัว Ethereum นะครับ Ethereum เนี่ยลงไปอย่างที่คิดเลยเนาะลงไปแถว สามพัน นะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นแนวกึ่งๆแหมถ้าตีในกราฟนี้แล้วกันเนาะ spike ด้านล่างเนี่ยเสี้ยนมันโคตรยาวนะครับเพื่อนๆก็เลยตีเป้าออกมาเนี่ยมันอาจจะแบบดูลึกผิดปกตินะครับแต่ทีนี้นะครับเพื่อนๆเอาเป็นว่ามันยังลงไม่จบนะผมว่านะดูจาก indicator ใน time frame day day แล้วเนี่ยก็ลง มันน่าจะลงต่อเนื่องได้อยู่นะครับตรงนี้อาจจะเป็นแนวแบบเด้งสู้นิดนึงนะอาจจะมีปิดเขียวขึ้นมาสัก สามพันสี่ร้อย อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เอ่อมีแท่งพรุ่งนี้นะอาจจะเด้งถึง สามพันสี่ร้อย แล้วก็อาจจะรูดลงต่อนะผมก็เดาไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับมันก็ทิ้งตัวมาจาก สามพันหกร้อย นะเพื่อนตอนนี้ สามพันหกร้อย ลบไป เท่าไหร่อ่ะ ถึง สามพันหกสิบสี่ นะตรงนี้ก็ตีว่าเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมผมไม่แน่ใจนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะ sell ลงมาเนี่ย คือมันตึงมากเลยนะเพื่อน เนี่ยนะจากเปิดแท่งนะ ลงมาถึงไส้มันเนี่ยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับมันก็เอ่อตอนนี้เด้งหดตัวกลับไปเนี่ยติดลบอยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าอืมน่ากลัวนะตัวนี้นะครับน่ากลัวว่าถ้ามองในภาพมันลงต่อเนื่องนะครับเพื่อนก็มีโอกาสที่จะลงมาแถวสัก สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย เนี้ยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพื่อนก็เอาเป็นว่าแนวต้านแนวรับสไปซ์ตัวนี้นะครับรับไม่อยู่แล้วนะครับแนว สามพัน นะ พังเสียหายเรียบร้อยนะครับอืมมองในชุดขึ้นนะครับ ก็มองเป็นตรงนี้เป็น A เด้ง B ตรงนี้ลง C ผมว่าน่าเป็น combo sideway แล้วก็ลงต่อเนื่องนะครับเพื่อนก็ให้ระมัดระวังแล้วกันเนาะสำหรับตัว Ether นะบางทีไอ้ฟอร์มตัวตรงนี้ของมันเนี่ย มันอาจจะเป็นชุด A B C X หรอไม่น่าใช่นะตรงนี้อาจจะเป็น เอ่อ A ตีไม่ถูกเลย A ตรงนี้ B แล้วเนี่ยคือคลื่น C ลงมาไหมนะเออก็ เดี๋ยวลองตีเป้าซ้ำอีกทีนะจากยอดมันตัวนี้นะครับ ดูไม่ออกเลยตาลายนะ ลงนี่ มันลายจริงๆ Ether นะครับก็เป้าหมายนะครับตรงนี้นะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ของชุดนี้นะครับอยู่ที่เอ่อ สองพันเก้าร้อย นะครับเพื่อนยังลงมาไม่ถึงนะผมว่าลงมาถึงแน่ๆนะนี่คือเป้าร้อยนะเป้าเดียวกันนะครับเพื่อนสองแปดเจ็ดแปดกับสองเก้าสองห้าเนี่ยอยู่ในเลนใกล้ๆกัน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด มาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันกระชอกนะครับมันก็จะดูเป็นเป้าหนึ่งร้อยอ่าผมว่าน่าจะอยู่ในกล่องตรงนี้นะครับ อืมประมาณนี้เลยนะครับก็น่าจะต่ำกว่า สองพันเก้าร้อย นะถ้าเกิดใครอยากรับ Ether นะครับเพื่อนๆค่อยรับตอนจังหวะนั้นนะครับซึ่งมันก็จะพอดีกับ retracement นะครับเพื่อนตรงนี้นะเดี๋ยวลองตีย้อนคืนกลับไปนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเป้า สองพันเก้าร้อย ก็คือ retracement ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ ตัวนี้นะ อาจจะหย่อนหย่อนลงมา ผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะ <coughs> ลงมาถึงเป้าร้อยตรงนี้น่าสนใจนะครับ หลุด สามพัน แล้วกันเนาะ ตัวนี้นะครับ อ่า เป็นกล่องที่น่าสนใจมากนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้น่าจะเป็นแนวลงของรอบนี้นะครับ แล้วก็สะสมเพื่อเด้งตัว shift ขึ้นกลับไปนะครับ ลงมาปรืดนะครับ แล้วก็ sideway up ไปอย่างนี้นะครับ อ่า break trend เบาๆนะทำเป็น spike B หรืออะไรเงี้ยนะครับ เออ อาจจะเป็นช่วงมกรากุมภาแล้วค่อยรูดลงต่อนะเดาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆก็ช่วงนี้เป็น sideway down นะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตัวถัดมาเนาะ LTC นะครับเพื่อน LTC เนี่ยก็ลงน้อยกว่าที่คิดนะครับ เพราะว่ามันลงมาก่อนแล้วนะ ในวันก่อนหน้านี้คือลงแบบไส้แตกมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนก็ แท่งเทียนนะครับ เป็นแท่งแดงแต่แดงเบาๆนะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันโคตรจะแดงมาแล้วนะครับ แดงแบบ break trend line เรียบร้อยนะครับ trend line เส้นเขียวนี้นะครับเพื่อนตรงนี้นะ ก็คือปิดทับเรียบร้อยนะครับ คือพอเป็นแนวปิดทับ trend line ตัวนี้ผมว่าเล่นแนวนี้ก็ได้นะเพื่อนทับแล้วเนี่ยไม่ต้องสืบเลยนะ follow short ลงมาเนี่ย ผมว่าได้ตังค์ตลอดนะครับเพื่อนตรงนี้นะพอหลุด trend line เนี่ยคิดว่าคิดไว้แนวโน้มคร่าวๆนะว่าเทรนเนี่ยมันน่าจะลงต่อนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ ก็ท่านี้เป็นท่าเดิมท่าประจำทุกรอบนะครับ ตรงนี้ Sto อาร์ เอส ไอ ถ้าดูใน time frame day เนาะก็มีโอกาส ปรับตัวเป็นขาลงแบบต่อเนื่อง Stochastic เองนะครับ ก็น่าจะได้ลงลึกนะครับ ตี curve นะครับ ตัวนี้น่าจะสะบัดลงเหมือนเส้นมาม่าที่วางไว้นะครับ อาจจะยาวหน่อยนะ ผมว่าน่าจะถึงกลางเดือนพฤษภา เอ้ยพฤศจิกานะครับเพื่อนตรงนี้นะเออน่าจะลงต่อเนื่องนะครับ ถึงวันที่สิบนะ สี่ห้าวันนี้ผมว่าน่าจะบูไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะมี sideway ออกข้างนิดหน่อยแล้วก็ค่อยลงต่อนะครับ ตัวนี้นะก็มองมองลงไว้เลยนะครับเพื่อนโอเค ประมาณนี้นะครับเพื่อนยกเว้นมีปาฏิหาริย์นะครับเพื่อนเบรกร้อยเจ็ดขึ้นไปเนี่ยก็จะเปลี่ยนทิศนะ ผมก็จะมามองขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค มาดู Dogecoin นะครับเพื่อน Dogecoin เนี่ยก็ตอนเมื่อเช้านี้นะประมาณตีสามนะผมตื่นมานะครับ ก็ เห็นมันลงลงกำลังลงไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะ ก็เลยแบบหูลงมาถึงเป้าที่คิดไว้เลยนะครับเพื่อน ตรงนี้นะครับก็มา test แนว spike ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า โซนนี้แหละนะครับเพื่อนก็อาจจะ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ indicator ยังไม่ได้อยู่ในโซน oversold นะ ผมว่าก็มีโอกาสโดน sold ลงมาเรื่อยๆได้นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะ sell ลงมาต่อเนื่องนะ มีโอกาสลงมาแถว ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม หรือมาเกาะแถว ศูนย์จุดหนึ่งสาม โซนนี้นะครับ แล้วก็ค่อยเด้งคืนกลับไปนะครับ ตรงนี้นะก็เดาไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ โอเค ก็คิดว่าน่าจะลงต่อเนื่องเลยนะครับ มาดูตัวถัดมานะ XRP เอ๊เดี๋ยวนะ ดูโซก่อนดีกว่านะครับ โซนะครับโซลาน่าเนี่ยก็เมื่อวานนะ เมื่อวันซืนคุยว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะ โอ้โห ลงมาตามเป้า วันนี้นะครับเพื่อน <laughs> แย่ลงไป หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะครับ ก็ผมว่าไม่ต้องสืบแล้วนะ ตรงนี้นะครับเพื่อน มันหลุด trend line เส้นเขียวตรงนี้แล้วนะครับ ก็ใครที่มีอยู่นะ ก็รอจังหวะมันเด้งแล้วกันเนาะ ตรงนี้มันลงไปแล้วอ่ะ ผมว่าก็รอจังหวะมันเด้งคืนกลับไป อาจจะมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ อาจจะได้เห็นอยู่นะ ผมเดาว่างั้นนะครับเพื่อน แล้วก็น่าจะลงต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมโนในชุดลงตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้มันลงเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ หรือจะมองเป็น A B C X ตัวนี้นะ แล้วก็ลง A ตรงนี้ชุดขึ้น A เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะ ผมว่าต้องให้ Sto เอส ไอ หรือ Stochas นะ ลงมา oversold ก่อนนะ มันถึงจะจบคลื่นชุดนี้นะครับ ตรงนี้มันอยู่ระหว่างทางที่มันแวะนะ ผมว่าตัวนี้น่าจะลงไปแถวสัก test ด้านล่างตรงนี้นะ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ตรงนี้นะครับ น่าจะลงไปถึงนะเพื่อน แล้วก็ตรงนี้อาจจะเริ่มพลิกกลับตัวนะ เด้งขึ้นมาสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือมา test spike ตัวนี้นะครับ มาคอม cross ตัว gap ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ร้อย ร้อยเจ็ดสิบ นะ ตัวนี้ค่อยมากด sell ซ้ำอีกทีหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวเราดู indicator ประกอบซ้ำอีกทีหนึ่ง หรือใครจะมาขายนะครับ ใครจะกดปิดออเดอร์นะ ผมว่าก็มาอยู่โซนๆนี้นะครับ น่าสนใจนะครับ ก็คล้ายๆชุดตรงนี้นะ เนี่ยกำลังลูดลงมาตรงนี้ปรื๊ดลงมานะครับ ก็อย่าเพิ่งไปขวางคลองมันนะครับ รอจังหวะมันเด้งสวนคืนกลับไปเนี่ย เราค่อย action ก็ได้นะครับเพื่อนตรงนี้บางทีเราอาจจะกำลังตกเหวอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะมีแท่งเขียวสวน spike ขึ้นมานะ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับเพื่อนตรงนี้นะ ก็มีโอกาสนะที่มันจะลงไปก่อน แล้วก็เด้งคืนกลับมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็ค่อยมา sell ทิ้งนะครับ ประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวมาดู XRP นะครับเพื่อน XRP เนี่ยก็หลุดลงไปแถว สอง ดอลนะครับ แต่ตอนปิดเนี่ยลูดคืนกลับมา สองจุดสอง นะครับ ก็ถือว่าลงไปลึกนะเพื่อน เออแล้วก็ดึงขึ้นค่อนข้างแรงนะครับเพื่อนตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นดูนะว่าตอนจบเทรนจริงๆนะ มันจะไปจอดป้ายไหน ผมเดานะว่าจอดป้าย หนึ่งจุดหก ตรงนี้นะครับเพื่อน ตรงนี้ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด ตรงนี้มันจะเป็นแนวเนี่ย ตัวเนี้ยน่าจะหล่นลงมาใกล้ๆนะ ชึกชึกลงมา น่าจะลงมาแตะแล้วก็มีการรับของแถวๆโซน หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็เราค่อยดูตอนที่ พวกวาฬเขา action แล้วกัน <laughs> ตัวนี้มีโอกาสนะ ปรับตัวลงไปถึงปลายเดือนเลยนะ ผมเดานะครับ <coughs> ก็กลางๆไปปลายเดือนนี้เดี๋ยวค่อยรับของซ้ำอีกทีนะครับ แล้วก็รอเด้งขึ้นนะ ไปปล่อยแถวสัก สองจุดสาม สองจุดสี่ เนี่ย ผมว่าสวยนะครับ หนึ่งจุดแปด ไป สองจุดสี่ เนี่ย เอ้ย หนึ่งจุดแปด ไป สองจุดสาม เนี่ย ก็คือจุดศูนย์จุดห้านะครับ ไม่จุดศูนย์จุดห้าหารด้วย หนึ่งจุดแปด นะครับ คูณร้อยนะครับเพื่อน คำนวณมือแล้วก็กำไรประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะถือถือว่าสูสีนะก็น่าลุ้น bet ตรงนี้นะครับเพื่อนแนวเด้งนะ หนึ่งจุดแปด ตรงนี้นะครับเพื่อนอ่ะก็ลองไปลุ้นๆกันดูนะครับรอแท่งเทียน rejection หรืออะไรก็ตามนะที่แบบเราเราถนัดนะครับแล้วก็ค่อย action รับของไปนะครับตรงนี้เป็นแนว bull นะครับเพื่อนก็ลองไปลุ้นๆกันดูนะครับถ้ามองเป็นชุดย่อตรงนี้นะครับตัวนี้มีมีขาค้ำตรงนี้ผมว่าตรงนี้ทรงตรงนี้ทั้งชุด ทั้งกลุ่มก้อน cluster เนี้ยทรงตรงนี้มันเสียไปแล้วนะครับเพื่อนตัวนี้มันแทงเข็มมาแล้วแล้วมันก็เริ่ม sideway down นะครับเพื่อนก็มีแนวโน้มนะว่าน่าจะหลุดจริงๆแต่ว่าตัวนี้อาจจะเป็นแนวเด้งนะเออแนวเด้งก่อนเพื่อ เพื่อเพื่อลงต่อนะครับก็เล่นเป็นชุดย่อยๆไปนะครับประมาณนี้เลยเนาะโอเคมาดู บี เอ็น บี นะครับ บี เอ็น บี เนี่ยก็ ตัว spike นะครับเพื่อนๆที่มันรูดลงมาตอนที่มันจะขึ้น all time high นะครับตัวนี้นะก็ลงมาที่แนว แปดร้อยหกสิบนะครับเมื่อคืนนี้นะลงมาไม่ถึงนะลงมาแปดร้อยแปดสิบนะครับแล้วก็มีหดตัวนะครับเช้านี้นะครับผมว่านะก็เดาเป็นการส่วนตัวว่า มันลงลงต่อเนื่องแหละนะอย่างน้อยๆลงมาแปดร้อยยี่สิบอ่าแปดร้อยยี่สิบแปด แปดร้อยสามสิบตรงนี้ผมว่ามีนะน่าจะมีให้เห็นนะครับก็เดาไว้คร่าวๆประมาณนี้เนาะตรงนี้ก็ตรงนี้น่าจะเป็นจุดเลือกทางนะว่าเอ๊ะ sideway up หรือ sideway แล้วลงต่อนะครับอ่าประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับผมผมเก็งไว้นะว่าน่าจะหลุดแถวๆอยู่แถวแปดร้อยต้นๆนะครับมันยังมาไม่ถึงหรอกมันถึงแปดร้อยปลายๆอยู่นะครับก็รอลุ้นดูอีกสัก สองสาม วันนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนเดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกัน โอเคครับเพื่อนท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่าก็บูนะครับเพื่อนเป็นแนวบูนะครับข่าวเนี่ยผมไปหาอ่านมาก็ไม่ค่อยมีข่าวอะไรเนาะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็อาจจะเป็นวานเทก็ได้นะครับเพื่อนตรงนี้เนี่ยก็เป็นอืมเลยจุดตัดสินใจขายแล้วนะผมว่าก็ใครที่มีของอยู่รอมันเด้งขึ้นมาก่อนแล้วค่อยขายก็ยังคิดว่าก็น่าจะยังมีโอกาสอยู่นะครับเพื่อนใน สองสาม วันที่จะถึงเนี่ยน่าจะมีเด้งขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้นะเมื่อในคลิปเนี่ยผมวิเคราะห์คร่าวๆไปแล้วนะว่าระยะไหนที่มันควรจะขึ้นมานะก็อยู่ในถ้าใน Bitcoin เนี่ยอยู่ประมาณแสนกับ หกพัน ห้าพัน หกพัน โซนๆนี้นะก็จะเป็นจังหวะที่น่าจะมีฮูปเด้งขึ้นมาในระหว่างวีคนี้นะครับเพื่อนก็เดาไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับโอเคคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง iPitch Studio ช่องนี้แล้วก็ช่องนี้คือช่องหนึ่งก็คือ Everyday Trade นะครับเพื่อนก็เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ